สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีตลอดเวลาที่คุณเล่นเกมนี้มาเป็นเวลาเกือบสี่ปี คุณเคยสงสัยไหมว่าการอัพของ การอัพการ์ด buff การอัพอาวุธเฉพาะ หรือตาเฉพาะ หรือยันแผ่นทักษะ การอัพดาวแบบหนึ่งตัว หรือการอัพดาวแบบทั้งทีม ใช้การ์ดอัพดาวทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วพี่รู้ไหมครับว่าใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าคลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่เกม onepunchmanthestrongest กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ได้ดู intro ไปนะครับ intro ของเราเกี่ยวกับการอัพดาวเนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเนี่ยว่าการอัพของอัพการ์ด buff และการอัพนู่นอัพนี่อัพสิ่งต่างๆนี่ครับมันใช้การ์ดอัพดาวทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเนี่ยครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub พร้อมกันนี่ครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทนี่ครับแล้วก็มีราคา สามสิบห้า มีราคา ห้าสิบ บาทเนี่ยเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วก็บีดเนี่ยครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีตาสมาชิกแล้วก็มีสติกเกอร์เท่ๆใช้ด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักวิธีการใช้เนี่ยครับเราก็ต้องรู้จักวิธีการหาก่อนเนี่ยก็อย่างแรกเนี่ยวิธีการหาขั้นแรกก็คือนี่เลยนะครับเปิดวัสดุการ์ดเลยนะครับก็จะได้การ์ดอัพดาวนี่ครับแล้วก็จะมาตรงที่ market นี่ครับแล้วก็มาแลกใบการ์ดนี่ครับที่ตรงต่อสู้ได้นี่ครับแล้วก็มาตรงนี้นี่ครับมาตรงยีนนะก็สามารถแลกได้เหมือนกันนี่ครับอ่าแล้วก็มาตรงนี้ต่อเนี่ยวิธีการหาขั้นที่สามนะครับมาที่ arena สุดยอดนะฟืบนี่ครับเข้ามาแล้วก็กดแลกนะครับเราก็จะสามารถแลกได้นี่ครับแล้วก็มาตรงนี้อันนึงนะครับโดนสุดยอดก็มีเหมือนกันนะแล้วก็มาที่ร้านค้าแล้วก็มากดแลกการ์ดอัพดาวนี้นี่ครับแล้วก็อีกอันนึงนี่ครับก็คือจะอยู่ตรงนี้นี่ครับก็คือเราต้องมาที่นี่อ่าแล้วก็มาตรงที่ กดตะขาบนะครับกดตะขาบฟึบเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วมากดแลกนะครับเลื่อนมาสุดจอเลยนะครับแล้วก็เจอการอัพดาวนะครับแล้วซึ่งผมยังไม่แลกเนี่ยผมก็ต้องทำการแลกต่อนะครับอ่ะนี่ผมมาแลกให้ดูสดๆเลยนะเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะมีตรงนี้อีกนี่ครับก็คือจะเป็นดวลเกียรตินั่นเองนะครับดวลเกียรติแล้วก็มาที่หน้าร้านค้านะครับก็จะมีการอัพดาวให้แลกเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีกิจกรรมกระป๋องม่วงให้แลกด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการหาเนี่ยวิธีการหาก็จะประมาณนี้นี่ครับแล้วก็คราวนี้เราก็ต้องไปดูวิธีการใช้นี่ครับอย่างแรกเราก็จะเริ่มที่นี่เลย อุปกรณ์เองนะครับอ่า เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะครับว่าพี่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวอะไรเนี่ยมันใช้เท่าไหร่บ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าใช้เท่าไหร่บ้างนะผมขอเสกเนี่ยโพยออกมาก่อน ปุ้งเข้าไปนี่นี่ครับหนึ่งดาวนะครับจะใช้การ์ดอัพดาวสองใบนี่ครับสองดาวจะใช้การ์ดอัพดาวสี่ใบนี่ครับแล้วก็สามดาวใช้การ์ดอัพดาวหมดแปดใบนะครับแล้วก็สี่ดาวจะเป็นสิบหก ห้าดาวจะเป็นยี่สิบสี่และหกดาวจะอยู่ที่สามสิบสองนะครับการอัพเต็มหนึ่งชิ้นนี่ครับจะใช้ทั้งหมดแปดสิบหกนี่ครับแล้วก็สี่ชิ้นจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่ดาวนั่นเองอ่านี่ก็คือส่วนแรกนี้ครับที่เราได้ทำการบอกไปเนี่ยก็คือการอัพไอเทมนั่นเองเนี่ยมาดูในส่วนของอันนี้ต่อเลยนี่ครับก็คือการ์ด buff นะครับก็มีทั้งหมดสามแผ่นนะครับสามแผ่นนะการอัพหนึ่งดาวนี่ครับจะอยู่ที่สองการ์ดอัพดาวนะครับแล้วก็สองดาวจะอยู่ที่สี่นะครับแล้วก็สามดาวจะอยู่ที่แปดนะครับสี่ดาวจะอยู่ที่สิบหก ห้าดาวจะอยู่ที่ยี่สิบสี่และหกดาวจะอยู่ที่สามสิบสองนะครับแล้วก็การอัพเต็มหนึ่งแผ่นนะครับจะอยู่ที่แปดสิบหกการ์ดอัพดาวนะครับส่วนสามแผ่นเต็มนะครับจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแปดการ์ดอัพดาวนั่นเองนะครับเอออ่ะทีนี้เราก็ได้ทำการรู้ในส่วนของสองส่วนนี้ไปแล้วนี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอันต่อไปเลยนี่ครับก็คืออันนี้เองนี่ครับการอัพอาวุธเฉพาะนี่ครับการอัพหนึ่งดาวจะอยู่ที่หนึ่งการ์ดอัพดาวนี่ครับส่วนการอัพสองดาวจะอยู่ที่สองการ์ดอัพดาวนะครับส่วนการทำอาวุธสามดาวนั้นจะใช้ทั้งหมดสี่นี่ครับและการทำอาวุธสี่ดาวจะใช้ทั้งหมดแปดนั่นเองนี่ครับรวมทั้งหมดเนี่ยครับอาวุธสามดาวนะแบบมีอาวุธสามดาวนะครับจะอยู่ที่เจ็ดการ์ดอัพดาวนี่ครับแล้วก็อาวุธสี่ดาวจะอยู่ที่สิบห้าการ์ดอัพดาวนั่นเองนี่ครับอ่านี่ก็คือการอัพอาวุธเฉพาะนี่ครับแต่อันข้างๆเห็นไหมมันจะมีตาเฉพาะอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกในส่วนของตาเฉพาะนี่ครับในส่วนของตาเฉพาะนี่ครับการอัพหนึ่งดาวจะใช้หนึ่งการ์ดอัพดาวนะครับสองดาวก็จะใช้สอง สามดาวก็จะใช้สี่ สี่ดาวก็จะใช้แปด ห้าดาวใช้สิบหกนี่ครับหกดาวใช้ยี่สิบสี่นี่ครับรวมเต็มหกดาวจะอยู่ที่ห้าสิบห้าการ์ดอัพดาวนั่นเองเนี่ยครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการบอกกันหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ขาดอีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็คืออันที่สำคัญเหมือนกันนี่ครับจะพลาดอันนี้ไปไม่ได้เลยเนี่ยเราก็ต้องกดมาที่พัฒนาแล้วก็มาที่ทักษะอ่าทักษะจะมีสองหน้านี่ครับหน้าที่หนึ่งนี่ครับใช้ หนึ่งเอ้ย อันเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยจะใช้ทั้งหมดหกการ์ดอัพดาวนะครับในหน้าแรกนะ หนึ่งช่องใช้หกดาวนะครับสามช่องจะใช้ทั้งหมดสิบแปดนะครับส่วน หน้าที่สองนะครับหนึ่งช่องจะใช้สิบห้านะครับสามช่องก็อยู่ที่สี่สิบห้านะครับรวมทั้งหมดจะอยู่ที่หกสิบสามนะครับตอนนี้ผมก็ได้บอกหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอัพของอัพการ์ด buff การอัพอาวุธสามดาวการอัพตาเฉพาะแล้วก็แผ่นทักษะเนี่ยในการปั้นสุดหนึ่งตัวเนี่ยเราจะใช้การ์ดอัพดาวทั้งหมดนี่ครับ แบบมีอาวุธเฉพาะนะครับจะอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดดาวนะครับแล้วก็ไม่มีอาวุธสามดาวจะอยู่ที่เจ็ดร้ ยี่สิบสาม ดาวนั่นเองนะครับอ่านี่คือการปั้นสุดหนึ่งตัวเนี่ยแบบอัพเต็มทุกอย่างอัพเต็มแบบ แทบจะสุดไม่มีการอัพดาวให้อัพแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บนะครับการดูหนึ่งตัวเสร็จไปแล้วใช่ไหมก็ต้องมาดูในส่วนของทั้งทีมบ้างนะครับว่าการอัพส่วนหกตัวเนี่ยแบบว่าไม่มีที่ให้อัพแล้วเนี่ย มันใช้กี่การอัพดาวนะเออของผมก็เต็มทั้งทีมแล้วนี่ครับมาแบบมีอาวุธนะครับทั้งหมดหกตัวเลยนะจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบสอง ดาวนี่ครับแล้วก็แบบไม่มีอาวุธเฉพาะคือแบบไม่มีทั้งหมดหกตัวเลยนะจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบแปด ดาวนั่นเองนี่ครับเออคือเอาตรงมาผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยก็ประมาณสามปีกว่าเนี่ยกว่าจะเต็มก็ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะเต็มทั้งทีมเนี่ยแบบเนี่ยกว่าจะเต็มแบบทุกอย่างเลยครับอย่างละหกดาวอย่างไรเงี้ยคือใช้เวลานานครับนานจัดๆเลยนะเนี่ยคือเต็มแล้วนะครับเต็มก็คือต้องไปหาการ์ดดาวม่วงมายัดแทนนะครับคือเนี่ยผมยัดไปหมดแล้วนะครับคือ เต็มปุ๊บผมก็ถอยมายัดทีมรองต่อนะครับเห็นไหมผมก็ยัดมาในส่วนของทีมรองด้วยนี่ครับคือการ์ดทีมหลักผมเต็มแล้วเนี่ยก็ที่ผมได้ทำการขึ้นโชว์บนจอให้ทุกคนได้รับชมเลยนะก็คือนี่นี่ครับดาวเต็มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นี่ครับคือการ์ดอัพดาวทุกคนก็ต้องหาผมเข้าใจเนี่ยสายฟรีเนี่ยจะหาการ์ดอัพดาวยากเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยได้เติมนะครับส่วนสายเติมเนี่ยเวลาเติมแพ็คนู้นแพ็คนี้แพ็คนั้นนี่ครับมันก็จะมีการ์ดให้เรามานี่ครับหรือว่าแบบ มีแบบ rate up เงี้ยเออแบบ rate up ใครมือทองใครเกลือนะครับการ์ดดาวมันก็จะแตกต่างกันไปนี่ครับก็ประมาณนี้นี่ครับก็ต้องขอบคุณเนี่ยทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub พร้อมกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนี่ครับถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะทำให้ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะพยายามทำนั่นเองเนี่ย <laughs> ก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม